ในบ่ายวันหนึ่ง ลูกชายได้ถามกับพ่อของเขาว่า พ่อครับ คุณค่าในตัวผมคืออะไร พ่อได้ฟังเช่นนั้นก็เดินไปหยิบก้อนหินมาหนึ่งก้อน แล้วให้ลูกชายของเขา เอาไปวางขายที่ตลาด แล้วก็บอกกับลูกว่า ถ้ามีคนมาถามราคา ก็ให้ชู2นิ้วให้เขาดู แล้วไม่ว่าเขาจะอยากได้ในราคาเท่าไหร่ ลูกจงอย่าขาย แต่จงนำกลับมาให้พ่อ แล้วพ่อจะบอกให้ว่า คุณค่าในตัวลูกคืออะไร วันรุ่งขึ้นเด็กชายจึงเอาหินไปที่ตลาด คนส่วนใหญ่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างแปลกใจ ว่าเด็กชายเอาหินมาขายทำไม แต่แล้วก็ได้มีป้าท่าทางใจดีคนหนึ่ง ได้เดินเข้ามาถามว่า หนูจ๊ะ หินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ เด็กชายชู2นิ้ว คุณป้าจึงคิดว่า20 บาท เธอคิดว่าหินก้อนนี้ก็ดูสวยดีนะ น่าจะเอาไปตกแต่งสวนได้ จึงอยากจะขอซื้อ แต่เด็กชายไม่ขาย และนำก้อนหินกลับไปที่บ้านตามคำสั่งของพ่อ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เด็กชายก็ได้เล่าเรื่องราวในตลาดให้พ่อฟัง เอาละครับพ่อ ตกลงว่าคุณค่าในตัวผมคืออะไร พ่อยิ้มแต่ก็ยังไม่บอก และยังใช้ให้เด็กชาย เอาหินไปที่พิพิธภัณฑ์ในวันรุ่งขึ้น และทำเหมือนเดิมทุกอย่าง วันรุ่งขึ้นเด็กชายก็ทำตามคำสั่งของพ่อ เขาได้เอาก้อนหินไปที่พิพิธภัณฑ์ มีผู้คนจำนวนหนึ่งให้ความสนใจกับหินก้อนนี้ และถามเด็กชายไปว่า หินก้อนนี้ราคาเท่าไหร่ เด็กชายไม่ตอบ แต่ยกมือขึ้นชู2นิ้วให้ดู หลายคนมองว่าถ้าหินก้อนนี้มันไม่สำคัญ เด็กชายคงไม่เอาเข้ามาในพิพิธภัณฑ์เป็นแน่ ดังนั้นหินก้อนนี้น่าจะสำคัญ จึงให้ไปในราคา 2,000 บาท เด็กชายตกใจกับราคามาก แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ขาย ตามคำสั่งของพ่อ และนำหินกลับไปที่บ้านอีกครั้ง เมื่อกลับมาที่บ้าน เขาก็เล่าเรื่องที่พิพิธภัณฑ์ให้พ่อฟัง แล้วเขาก็พูดกับพ่อของเขาว่า คราวนี้พ่อต้องบอกผมแล้วนะครับ ว่าคุณค่าในตัวผมคืออะไร พ่อได้ยินก็หัวเราะ แล้วบอกกับลูกชายว่า งั้นพรุ่งนี้ ลูกเอาหินก้อนนี้ไปให้ร้านขายของเก่านะ แล้วพ่อจะบอกลูกจริงๆแล้ว ว่าคุณค่าในตัวลูกคืออะไร วันรุ่งขึ้นเด็กชายได้เอาก้อนหินไปที่ร้านขายของเก่า เมื่อเข้าไปในร้าน เด็กชายก็ยื่นก้อนหินให้กับเจ้าของร้านดูในทันที พร้อมกับชูสองนิ้วแล้วไม่พูดอะไร เจ้าของร้านก็ตกใจและถามว่า เจ้าหนู เธอไปเจอหินก้อนนี้มาจากที่ไหน เด็กชายก็ตอบไปว่า พ่อให้มาครับ เจ้าของร้านพิจารณาดูสักครู่ ก็ขอซื้อต่อในราคา 200,000 บาท เด็กชายตกใจกับราคาของก้อนหินเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ได้ขาย และเลือกที่จะเอากลับบ้านไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน เด็กชายเล่าเรื่องราวที่ร้านขายของเก่าให้พ่อฟังอย่างตื่นเต้น พ่อจึงถามกับลูกชายไปว่า ทีนี้ลูกรู้แล้วหรือยังว่า อะไรคือคุณค่าในตัวของลูก คุณค่าของตัวลูกก็เหมือนกับหินก้อนนี้ ถ้าวางตัวในตลาด ลูกก็จะมีค่าแค่ 20 บาทเท่านั้น ถ้าวางตัวในพิพิธภัณฑ์ ลูกก็จะมีค่าถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว แต่ถ้าวางตัวในร้านขายของเก่า ลูกก็จะมีค่าถึง 200,000 บาทเลย คุณค่าของตัวเรานั้นไม่ได้อยู่ที่ว่า เราเป็นใคร หรือว่ามีฐานะใด ไม่เกี่ยวแม้ต้นทุนชีวิตของเราจะเป็นเช่นไรด้วย แต่คุณค่านั้นอยู่ที่ว่า เราทำอะไร ที่ไหน แล้วมีใครเห็นคุณค่าของตัวเราบ้าง เราจะมีคุณค่าเท่าใด ตราบเท่าที่เราวางตัวเอาไว้ให้ถูกที่เท่านั้น เอาล่ะ จากที่พ่อพูดมาทั้งหมด ลูกคิดว่าลูกตอนนี้มีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนล่ะ ลูกชายได้ฟังก็พยายามคิด ว่าเขานั้นได้อยู่ในที่ที่ผู้คนเห็นคุณค่าในตัวของเขาแล้วหรือยัง ขณะที่ลูกชายกำลังคิด พ่อก็ยิ้มแล้วพูดว่า การที่คนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเรามากน้อยแค่ไหน มันก็สำคัญ แต่ลูกจงจำไว้เถอะว่า สิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือการที่ลูกต้องเห็นคุณค่าในตัวของลูกเอง